สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ เจ ที เอส Center เจ ที เอส Product นะครับ ก็นำตัวมอเตอร์ สามสิบ วัตต์นะครับ สิบสอง โวลต์มา ให้ดูกันนะครับ มอเตอร์ สามสิบ วัตต์ สิบสอง โวลต์ต่อแกนเพลานะครับ ตัวนี้เราใช้เพลาเกลียวมิลเป็นแกนน็อตนะครับ เจาะรูอัดเข้าไปในเพลานะครับ เกลียวมิลนะครับ เบอร์ สิบสอง นะครับ ยาวประมาณ สอง นิ้วครึ่งนะครับ ตรงนี้เพื่อใช้สำหรับใส่ใบพัดลมหรือว่าใส่ อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ท่านที่สนใจก็เอาไปใช้ได้หลายอย่างนะครับ กรณีใส่ใบพัดลมนะครับ ตัวนี้เอาไปทำมอเตอร์พัดลมได้เลยนะครับ พัดลม สิบสอง โวลต์นะครับ พัดลม ดี ซี สิบสอง โวลต์ แรงนะครับ เราก็เอาพัดลมมานะครับ แหย่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตได้เลยนะครับ ขันน็อตติด แล้วก็ ตั้งเปิดไฟเปิด ให้หมุนได้เลยนะครับ เรา หมุนซ้ายหรือหมุนขวาก็ได้ เราให้น็อตไปขันล็อกนะครับ ใช้น็อตขันล็อก นะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ยัง เจ ที เอส Center เจ ที เอส Product นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ สองพันห้าร้อย รอบ สามสิบ วัตต์นะครับ ขนาดก็ ยาว หกจุดห้า เซนนะครับ หกจุดห้า เซน บ่านี้ถึงบ่านี้นะครับ ยาวรวมทั้งหมดก็เป็น เจ็ด เซนนะครับ รวมน็อต เออ รวมขั้วไฟอีกก็เป็น แปด เซนนะครับ ต่อเพลา เพลาออกมาประมาณ หนึ่ง เซนครึ่งถึง สอง เซน แล้วก็น็อตยาวออกไปอีก นะครับ ครับ น็อตก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เซนนะครับ น็อต ห้า เซน นะครับ ความโตของมอเตอร์ ความโตของมอเตอร์ก็ประมาณ สี่ เซนนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่น็อตเกลียวขวาไว้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้ทำงาน ต่อยอดนะครับ ท่านที่สนใจก็เข้ามาดูยังเว็บไซต์ก่อนนะครับ คลิกที่ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับ เข้าไปดูในเว็บไซต์ดูรายละเอียดเรามีประกันให้หนึ่งปีนะครับ สำหรับท่านที่ ดูในเว็บไซต์ ครับ แล้วก็ดูรายละเอียดการใช้งานก่อน แล้วก็สั่งเข้ามานะครับ อย่าง เจ ที เอส Center เจ ที เอส Product กลุ่มนักประดิษฐ์อิสระนะครับ โทรเข้ามาหรือไลน์เข้ามานะครับ ตามยังหน้าเว็บนะครับ ที่เราได้บอกไว้ ราคาก็อยู่ในเว็บอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ